เงินของคุณคุณจะทำอะไรก็ได้นะฮะ สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้มาอยู่กับเราที่รถ Nissan Cedric นะครับ สามจุดศูนย์ เบนซิน นะฮะ วี หก เทอร์โบนะครับผม เรามาดูเลยดีกว่าว่าบอดี้เขาเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะครับ เราได้ล้อ บี บี เอส ขอบ สิบแปด มานะครับ นะติดมาจากเจ้าของเก่าเลยฮะ ไม่ไม่ได้ถอดออกด้วย ให้ไปเลย นะครับ แล้วก็ คันนี้ครับบอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม ไฟหน้าไฟท้ายนี่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่แทบจะไม่มีแตกอะไรเลยนะ ไม่ใช่แทบจะไม่มีไม่มีแตกอะไรเลยครับผม นะครับ ช่วงล่างคันนี้ดีครับ พร้อมใช้งาน ไม่ต้องไปทำใหม่ ไม่ต้องไปเซตใหม่นะฮะ เจ้าของเก่าเขาเป็นคล้ายๆแบบสะสมนะครับ กุแตกครับผม แล้วเขาเป็นคนที่แบบทำรถได้ถึงมากนะฮะ ใครที่มีเพื่อนหรือว่ามีช่างคนรู้ใจหรือมาเองก็ได้มาลองขับได้เลยนะครับ คันนี้ขับดีครับผม อย่างที่บอกไปครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบเบนซินนะฮะ เครื่อง วี หก เกียร์ออโต้ครับ ภายในก็สวยสะอาดนะฮะ ไม่แพ้กันเลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่านุช นี่ครับ ภายในนะฮะ สังเกตเบาะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีออกสีเทาดำหน่อยนะครับผม ไม่มีขาดครับ ดูสะอาดพร้อมใช้งาน ก็ดูคอนโซลหน้านะ คอนโซลหน้าไม่มีรอยขาดเหมือนกันครับ ดูใหม่นะครับ นาฬิกาอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วิทยุนะครับของญี่ปุ่น นี่ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ดูสะอาดครับ ดูใหม่ดูสะอาดนะฮะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ของเดิมของเขาเลยอย่างนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ครับ ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็ดูดีเหมือนกันครับ เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ ตอนที่ผมเป็นคนพูดเนี่ย จะย้ำแทบจะทุกคันเลย ตรงนี้ไม่ไม่ห้อยนะฮะ ไม่ห้อยไม่ห้อยมาน่าเกลียด อันนี้ที่จุดบุหรี่ก็มีครบนะครับ สำหรับรถสไตล์นี้นะครับ อาจจะเหมาะสำหรับเป็นรถคันที่สอง คันที่สามของบ้านนะครับ มันเหมือนรถที่เอาไว้รำลึกถึงอดีตสมัยที่คุณอาจจะเป็นวัยรุ่น หรือว่าสมัยที่คุณเป็นเด็กแล้วได้ รถคันนี้เพิ่งออกมาช่วงแรกๆนะครับผม แล้วก็อยากจะรำลึกความหลัง อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นไม่พร้อมที่จะซื้อนะฮะ แล้วก็พอได้มาเจอเขาเนี่ย คว้าไว้เลยครับผม คิดซะว่าเป็นของขวัญให้ชีวิตตัวเองแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าจะถามว่าภายนอกอะไรเดิมไหมมันมันไม่เดิมตรงที่ว่า เจ้าของเขาพยายามจะแต่งเป็นตัวเนี่ยครับ เออ Cedric Gran Turismo ครับผม แต่ body อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงเลย เดิม หมายถึงว่า ไม่มี ไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ไม่มีการชนหนัก อาจจะมีรอยขนแมวขีดๆข่วนๆนิดหน่อยนะครับ ตามรถใช้งาน สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม คุณก็จะได้รถคลาสสิกคันนี้ไปครอบครองเลยครับ สำหรับใครที่อยากจะใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ ถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าเกิดคุณ ไม่ติดเรื่องน้ำมันนะฮะ คุณก็สามารถใช้ได้เป็นความสุขของคุณเองนะครับผม แต่ถ้าคุณสามารถจ่ายได้หรือคุณไม่สนใจครับ คุณอยากจะจ่ายเพื่อให้ได้ขับรถ ในฝันของคุณทุกๆวันเพื่อไปที่ทำงานเนี่ย นั่น มันก็คือเป็นเหตุผลของคุณ คุณก็ใช้ไปเลยครับ หรือรวมทั้งผมที่เคยแนะนำตอนแรกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นรถคันที่สอง คันที่สามหรือเปล่า เพราะว่า เขาเป็นเครื่อง สามพัน เขาเป็นรถเก่า อันนั้นก็คืออาจจะเป็นเหตุผลของผมและคนอื่น แต่ถ้าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยผมเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ก็ใช้ได้ปกติ เครื่องไม่มีปัญหา ช่วงล่างไม่มีปัญหา ไม่มีดับกลางทาง ไม่มีดับ กลางสี่แยกไฟแดงก็ต้องมาเข็นกันนะฮะ พร้อมใช้งานเลยครับ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับ เงินของคุณคุณจะทำอะไรก็ได้นะฮะ คุณจะ ถ้าถามว่าติดแก๊สดีไหมสำหรับผมอย่าไปติดเลยฮะ ขับแบบนี้กินน้ำมันดีกว่า แต่ถ้าคุณจะไปติดก็ได้ครับ อันนั้นเป็นเหตุผลของคุณ นะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ จะเข้ามาดูมาลองขับยินดีเลยครับ จะมาคนเดียวก็ได้นะครับ หรือจะมากับช่างมากับเพื่อน แล้วก็ยินดีให้ลองขับนะครับผม เพราะว่าผมมั่นใจว่ารถคันนี้ขับดี แล้วก็รถคันนี้เครื่องดี พร้อมใช้งาน ไม่ดับกลางสี่แยกแน่นอนนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เบอร์โทรครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับ พี่พันธ์ติดต่อมาได้เลยครับ ใครที่ไม่สะดวกโทรนะฮะ ไลน์ แอดครับ at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะฮะ อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ Facebook ครับ พิมพ์ D เว้นวรรคพันนรัตน์ได้เลยนะฮะ แอดมาคุยกับเราได้เลยทั้ง ไลน์ แอด ทั้ง Facebook นะครับผม เรามีคนตอบจนถึง สี่ถึงห้า ทุ่มนะฮะหรือใครทักมาเที่ยงคืนก็ได้เดี๋ยวจะมีคนมาตอบตอนเช้านะฮะหรือเขาตื่นมาเข้าห้องน้ำตีสามตีสี่ก็อาจจะมาตอบคุณก็ได้นะครับผม สุดท้ายนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองอย่างที่บอกไว้นะครับ ยินดีให้มาลองขับหรือมาลองขับแล้วไม่ชอบไม่ว่าอะไรมาดูเฉยๆก็ไม่ว่าอะไรนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับผมรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ โอเคนะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับ